พบกับผมชาญนะครับ วันนี้เข้ามาในเมืองนะครับ ก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผม ติดภารกิจหลายอย่างนะครับ คือไม่ ไม่ได้ทำคลิปเลย ไอ้กองก็ทักมาถามเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาต้องบอกกันตรงๆว่าเกิดโรคระบาด หนึ่ง โรคระบาด โควิด หลายอย่างเนาะที่เกิดแถวในบ้านผมอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับทำให้การ save ตัวอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง สอง วัวที่ผมเลี้ยงเกิดการระบาดของโรคปากเท้าเปื่อย วัวที่ในฟาร์ม ติด เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหมาเร็วมากเลยใช้เวลาเพียงชั่วค่ำคืนครับโอ้โหผมก็เลย เอ้ยมึนไปหมดเลยทั้งคนทั้งวัวเลยแก้ปัญหาอะไรหลายอย่างนะครับเพราะหนึ่งมันกินหญ้าไม่ได้แล้วก็โอ้ย ต้องใช้ยาอะไรคือถ้าวัวมันหลายชีวิตก็ ดูแลอืมไม่ง่ายเลยนะครับเพราะเป็น ประสบการณ์ใหม่สำหรับผมมากสำหรับการเลี้ยงวัวนะครับ โอเคนะครับวันนี้ ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องผมขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เรียนทองคำออนไลน์ หรือหาเงินจากทองคำเนี่ยซึ่งสอนทั้งออฟไลน์และออนไลน์เนาะ วันนี้ ผมให้ราคาคุณ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับรีบๆนะครับก่อนที่ถ้ายังไงอาจจะมีการปรับขึ้นนะครับเนาะใครก็สนใจก็ทักมา เก้าเก้าเจ็ด นะครับ ส่วนใครที่ จะเรียนแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์นะผมแถมคู่มือให้ด้วย นะครับช่วงนี้สำคัญมาก แถมคู่มือให้ด้วยแล้วก็ใครที่เรียนแบบ advance ที่เป็นออนไลน์นะก็จะแถมคอร์สทองคำออนไลน์ให้คุณด้วยหาเงินจากทองคำนี้ ให้กับคุณด้วยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมมาแบ่งปันคุณแบบรวดเร็วสายฟ้าแลบก็แล้วกันนะครับ ในชื่อว่าความเสี่ยงในการซื้อเงินต่างประเทศ ช่วงวิกฤต ช่วงนี้หลายคนดูข่าวคงจะเห็นข่าวรัสเซียกับยูเครนเกิดขึ้นนะครับ ในช่วง สองสามวันที่ผ่านมานะก็มีรัสเซียยูเครนรัสเซียยูเครนเกิดขึ้นครับ แล้วก็มีคนมาทักถามผมว่าไอ้ซื้อเงินอันนี้มันจะติดมือไหมอะไรหลายอย่างก็มีหลายๆก็ดังกันมาตุ้ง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 ตองตุ้งตองตุ้งตอง วันนี้ผมจะแบ่งปันคุณสามเรื่อง เพื่อเป็นการก่อนการตัดสินใจให้กับคุณนะครับเพราะว่าเกิดว่าคุณไปซื้อมาแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ได้กำไร มันก็จะเซ็ง เซ็งมันกับที่ผมเคยเซ็งมาก่อน คือมันไม่ได้อะ อยู่ไปซื้อแล้วมันลง ผมเคยแนะนำหลายคนว่าอย่าไปซื้อหมดนะเงินมีร้อยอ่ะลงไปสามสิบบาท เดี๋ยวลองดูว่ามันจะลงอีกไหมคุณรับได้เท่าไหร่ค่อยว่ากัน อีกทีนะครับมาดูนะครับ ความเสี่ยงในการซื้อเงินต่างประเทศช่วงวิกฤตนะครับ ข้อแรกนะครับผมจะบอกคุณครับ ความเสี่ยงแรกที่คุณต้องประเมินนะครับ เสี่ยงแรกคือ ยู เอส ดี ยู เอส ดี นะครับถ้าใครจะซื้อช่วงที่มันเกิดวิกฤตสงครามหลายๆอย่างในความอ่อนไหวอะไรหลายอย่างนะครับถ้าเป็นไปได้ คิดให้รอบคอบ แต่ถ้าในใจผมนะผมจะ ขอเลี่ยงไปก่อน เงินสกุล ยู เอส นะครับผมต้องบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเนี้ยถูกได้ด้วยเงิน ยู เอส ถ้ามันมามันจะมาเหมือนน้ำท่วมเลยนะบอกให้ คุณซื้อนี่เพิ่มคุณอาจจะ ลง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 นะครับ อาจจะลงอาจจะไม่ได้กำไรนะครับต้องบอกกันอย่างนี้นะครับบอกกันตรงๆนะครับ ของมีมากมันก็ถูกนะครับ ของมีน้อยมันก็แพง คือ ยู เอส เนี่ย ถ้ามันมีมากเข้ามาแล้วแบงก์ชาติไม่ช่วยกันอุ้มไว้เนี่ย ไม่ซื้อตุนไว้นะครับ เผลอๆมันอาจจะ ทำให้เงินบาทแข็งตัวขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมต้องบอกนะครับนี่ผมสอนในคอร์สนะครับ คือพูดง่ายคือประเทศไทยเนี่ย ถ้า ยู เอส เข้ามาเนี่ยแบงก์ชาติซื้อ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 แล้วก็ อาจจะมาปล่อยเป็นอะไรแต่ก็ขาดทุนนะครับแบงก์ชาติต้องบอกว่าขาดทุน นะครับระวังให้ดีนะครับ ยู เอส ดี เนี่ยวันนี้เท่าไหร่เนี่ยใครโหลดมีคนมาถามว่าโหลดแอปอะไรครับคุณก็โหลดแอปซุปเปอร์สีเขียวมาหรือไม่สีส้มก็ได้ วันนี้ สามสิบสองจุดห้าห้า นะครับ ยู เอส ผมบอกเลยครับว่าเล่นยาวไม่ได้เล่นสั้นนะครับ เล่นสั้นๆถ้าแกปมันห่างเยอะๆอย่าไปเล่นนะครับ อ่ะความเสี่ยงแรกนะครับก่อนตัดสินใจซื้อนะบอกเรื่องเรื่องเงิน ยู เอส ครับ ข้อที่สอง ข้อที่สองนี้ สำคัญนะครับ ข้อที่สองก็คือ เมื่อเกิดความอ่อนไหว อ่ะอย่างเช่นน่ะรัสเซียกับยูเครนเนี่ยที่เกิดขึ้นน่ะ นักลงทุนจะทิ้งอะไรที่เสี่ยงๆออกนะครับ จะเสี่ยงทิ้งอะไรที่เสี่ยงๆเช่นสกุลเงินดิจิตอล หุ้นอะไรหลายอย่างคุณจะเห็นหุ้นอะไรลงในประเทศไทยหุ้นลงกี่จุดกี่จุดกี่จุด เสร็จแล้วคนจะพุ่งไปที่ไหนรู้คุณรู้เปล่า คุณจะพุ่งไปที่ทองคำ คุณคนจะพุ่งไปที่ทองคำนะครับ เพราะทองคำคือทัสคือความไว้เนื้อเชื่อใจและความมั่นคงนะครับวันนี้ คุณดูนะครับผมจะชี้พอยต์ให้คุณเห็นอะไรบางอย่างนะครับ วันนี้ทองคำ สองหมื่นเก้าแล้วครับ คุณมาดูนะครับ ช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาแตะสามหมื่นมาแล้วนะครับเนี่ยเจ็ดวันที่ผ่านมาแตะสามหมื่นมาแล้ว แล้วเพิ่งลงมา สองหมื่นเก้านะครับ แล้วคุณดูนะครับ ช่วง เดือนที่ผ่านมาครับหลังจากสงครามเนี่ย คุณเห็นกราฟไหมครับเนี่ยบนเนี่ย มันขึ้นไปบนเลยครับ สามหมื่นครับ ซึ่งผมสอนในคอร์สทองคำอะไรว่าทองคำมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไร ซึ่งอันนี้สนุกนะครับ ใครไม่เรียนรีบเรียนซะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสของคุณครับ โดยทองคำออนไลน์เนี่ย คุณสามารถเริ่มต้นแค่ หนึ่งพัน บาทเอง เริ่มต้นหนึ่งพันบาทเองนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะ แสนหก ถึงจะทำทองคำออนไลน์ได้ คือพูดง่ายซื้อทองละห้าบาทนะครับ สินทรัพย์อื่น ที่นักลงทุนลงทุนนะครับ ลงนะครับ รัสเซียเป็นประเทศใหญ่นะครับคุณรู้เปล่าว่าอันดับต้นๆแล้วที่รัสเซียส่งออกน้ำมันนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่คุมพลังงานได้ คนนั้นจะมีอำนาจนะครับ ทำไมรัสเซียถึงกล้าทำสงครามนะครับ เพราะเขากุมเรื่องพลังงานครับ กุมเรื่องพลังงาน เขาถึงมีอำนาจในการต่อรองสูงนะครับผมบอกให้สินทรัพย์อื่นลง ลงนะครับคุณไปดูอะไรก็ได้ ลงนะครับ แต่คุณมาดูทองคำไหมครับ ขึ้น สองหมื่นแปดพัน ขึ้นไป สองหมื่นเก้าพัน ขึ้นไป สาม แล้วคุณดูเถอะถ้ามีอะไรอ่อนไหวทองคำจะขึ้นอีกครับเผลอๆคุณได้เห็นทองคำ สามหมื่น สามหมื่นสองพัน อย่างแน่นอนนะครับ เพราะมันแพงไงทองคำมันแพงนะครับ เพราะของมันมีน้อย ประเทศไหนที่คว้าไว้ก่อนคว้าไว้เยอะอย่างเช่นผมบอกว่าเซ็นทรัลแบงก์ไหนที่ รู้สึกว่าเออ ถือเงิน ยู เอส แล้วไม่ปลอดภัยทิ้งเลย แต่คว้าทองคำเอาไว้มันจะมั่นคงปลอดภัยก็จะทำให้เขามีเสถียรภาพมากขึ้น ไม่แน่นะครับประเทศไทยเผลอทิ้งดอลลาร์ไปซื้อทองคำ มาไว้นะครับมั่นคงขึ้นพอดอลลาร์มาเยอะ บาทก็แข็งขึ้นนะครับ อันนี้เราบอกคุณตามตรงนะครับ อ่ะเมื่อกี้คุยเรื่องราคาทองคำคุณไปแล้วนะครับคุณก็จะเห็นแล้วตามที่ผม ชี้ให้คุณเห็นครับ ต่อไปข้อที่สามข้อสุดท้ายผมบอกคุณว่า โควิดระลอกใหม่เนี่ย ระบาดหนักนะครับ ระบาดหนักนะครับผมว่าเผลอๆวันหนึ่งเนี่ยห้าหมื่นอัพนะครับ ห้าหมื่นอัพวันนี้คุณดูที่ตรวจ เอ ที เค กับตรวจอะไรหลายๆอย่างนะครับ วันนี้สองหมื่นต้นๆแม้แต่ ในอำเภอที่ผมอยู่เนี่ย เมื่อก่อนนี้สิบกว่าคนนี่ปิดกันทั้งหมู่บ้านเลย วันนี้ เกือบสามร้อยแล้ว คิดดูว่าอำเภอเล็กๆอ่ะสามร้อยแล้ววันหนึ่งก็ประมาณ สิบยี่สิบอะไรพวกเนี้ย วันนั้นก่อนวันก่อนไปเชียงใหม่ มีข่าวมาวันหนึ่งประมาณ เกือบสองพัน ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะครับ ก็ทำให้ผมไม่กล้าไปเชียงใหม่ นะครับ ระบาดหนักนะครับรอบนี้ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วก็ คุณอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ถ้าใครเป็นโควิดนะครับ อาทิตย์ก่อนผมไปโรงพยาบาลแล้วหมอจะนัดผมวันจันทร์เนี่ย วันนี้ผมไม่ไปนะ เขาเสี่ยงมาก หมอบอกว่าใครที่เป็นโควิดอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน แล้วก็ ยาที่เขาจะให้คือฟาวิลาเวียอะไรนะจำชื่ออะไรเดี๋ยวนะ นะ <laughs> ครับ ที่เขาจะมาให้คุณกินอะไร นั่นแหละอะไรไม่รู้อยู่ที่บ้านนะครับเขาไม่รับนะครับ นอกจากเคสที่มันลงปอดแค่นั้นเอง คุณต้องเข้าใจในจุดนี้โควิดระบาดหนักนะครับเช่นออฟไลน์มันจะ drop drop นะครับ drop นะครับใครที่ทำออฟไลน์ออฟไลน์คุณไปดูนะครับร้านค้าที่เปิดเนี่ยแม้แต่ผมแม่ผมที่ค้าขายเนี่ย ก็ยังบ่นเลย จากที่เงียบแล้วมันจะเงียบไปอีกนะครับ เงียบเงียบเงียบอีกแต่ออนไลน์พุ่งขึ้น วันนี้คุณจะเห็นเลยว่า ออนไลน์ขึ้นนะครับคนไม่ได้ออกจากบ้านครับหลายคนหยุดโรงเรียนปิดอะไรหลายอย่างนะครับปิดอะไรหลายแม้แต่หน่วยงานบางหน่วยงานเนี่ยราชการก็ยังปิดครับ โควิดระบาดปิดตั้ง สี่ห้า วันเช่นออนไลน์จะพุ่งสูงขึ้นคนไม่ออกจากบ้านทำให้พวกโลจิสติกอะไรพวกเนี้ย วิ่งกันอุตลุดเลย แม้แต่ผมมาในเมืองเนี่ย สั่ง สีชมพูมาเมื่อมาส่งบ้านขี้เกียจออกไป ความเสี่ยงมันสูงขึ้น ในการออกจากบ้านเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครไง ที่เราเห็นตัวเลขนั้นคือตรวจเจอและที่ไม่ได้ตรวจอีกล่ะเท่าไหร่เพราะอย่าลืมนะครับ อีกไม่กี่เดือน โควิดนี่ก็จะกลายเป็นโรคประจำท้องถิ่นละ ก็คือให้ท้องถิ่นดูแล อะไรหลายอย่างก็ ก็ถือเป็นไม่ได้มีมาตรการควบคุมอะไรที่เข้มข้น นะครับอันนี้ต้องฝากคุณไว้นะครับโควิดนะครับ แล้วลอกใหม่นะ แล้วไหนไม่เกี่ยวอะไรกับการซื้อเงินเออ เช่นเกี่ยวนะครับ เกี่ยวแน่นอนไม่เกี่ยวกับนักลงทุนแน่นอน ซื้อไม่ซื้ออะไรหลายๆอย่างครับ เช่น โควิดมันเกิดมาหลายรอบแล้วผมบอกหลายคนว่าก่อนที่คุณตัดสินใจคุณดูข้อมูลประกอบนะครับ หลายคนเอาไปคุณอย่าไปหนุนหัวนอนแล้วเออคุณไปดูนะครับว่าโควิดมันเกิด สามสี่ ระลอกเนี่ยมันเกิดช่วงเดือนไหน เนี่ยคุณเปิดดูแล้วก็ mark ไว้ ดูว่า ถ้าคุณจะซื้อแลกเปลี่ยน ตัวนี้มันจะได้กำไรไหม ตัวนี้มันจะได้กำไรไหม ดูประกอบนะครับการทำอะไรก็ตามนะครับวันนี้เราจะไม่เป็น เหมือนนักมวยที่ชกลม เราต้องมีข้อมูลย้อนหลัง แม้แต่คุณจะไป ฟังใครก็ตาม หรือมาฟังผมเนี่ย ฟังหูไว้หูนะครับ หรือจะไปฟังกูรูอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับ คุณต้องมีข้อมูล ที่อยู่มือแม้แต่คุณจะไปทำขายตรง คุณก็ต้องมี เขาเรียกว่า ข้อมูลด้วยว่าขายตรงเนี่ย ร้อยคนเนี่ยมันสำเร็จกี่คน ชุดก่อนเนี่ยเขายิงแอดกันสบันหันแหลกเดี๋ยวนี้เงียบไปละ ร้อยคนสำเร็จกี่คน เออคุณต้องมีข้อมูลในมือครับยุคนี้ ผมว่าคนยุคนี้ได้เปรียบ คุณมี Google คุณใช้เกิดประโยชน์สูงสุด ผมเองแม้แต่จะซื้อยาอะไรหลายอย่างผมก็ยัง ใช้ Google คนคนคนมันแสดงผลให้ผมหมด หลายครั้งที่เรา มีเครื่องมือที่ดีๆที่เราไม่ใช้นะ เราไปรอความเห็นหลายๆอย่างบางที อาจจะถูกหลอกก็ได้นะครับ ผมบอกให้ อาจจะถูกหลอกก็ได้เช่นทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานแห่ง ข้อมูลยุคนี้ information ไม่ใช่ ห้องสมุดเหมือนเมื่อก่อนที่เราไปค้นหาละ ไม่เหมือนห้องสมุดที่ค้นหาตอนเช้าผมขับรถผ่านในหมู่บ้าน ผมเห็นคนอ่านหนังสือพิมพ์ ผมคิดในใจโอ้ เดี๋ยวนี้คนยังอ่านหนังสือพิมพ์กันอีกเหรอ หนังสือพิมพ์มันช้านะครับ วันนี้คุณมาดูครับเปิด Facebook ดูเนี่ย คุณเห็นข่าวอะไรขึ้นมาใหม่เลย หนังสือพิมพ์กว่ามันจะพิมพ์กว่าจะมาส่งอีก ก็วันสองวันก็เป็น information ที่เก่าแล้ว วันนี้จะเป็น information ที่ ใหม่คุณเปิดดูปุ๊บรู้ปุ๊บเลย ยอดขายหนังสือพิมพ์เนี่ยคุณไปดูได้วันนี้ ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ละที่มันลงที่คนอ่านหนังสือพิมพ์ถ้าคุณสังเกตวัยอาจจะวัยไหนที่ไม่ได้ใช้ โซเชียลอะไรนะก็จะอ่านหนังสือพิมพ์เป็นส่วนใหญ่นะครับเช่นฝากไว้นะครับก่อนที่คุณจะซื้อสามเรื่องเนี่ย คุณไปใคร่ครวญให้ดีนะครับในการซื้อเงิน ตราแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศแต่ช่วงนี้คือ โอกาสของทองคำ ฟังให้ดีครับโอกาสของทองคำ ที่ เขาเรียกว่าคน เวลากลัวอะไรหลายอย่างทองคำมันจะกอดไว้ได้ มันจะมั่นคงนะครับ มีเงินเป็นน้องมีทองเป็นพี่สวัสดีครับ